สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมาเปิดกล่องสุ่มพวงกุญแจของ Monster University นะครับ อันนี้เป็นลักษณะหน้ากล่องนะครับ สีสันสวยงามมาก ด้านข้างกล่องมีทั้งหมด 6 แบบนะครับ มีตัว Secret 1ตัว พวงกุญแจเขาบอกว่ามีลูกเล่นอะไรนี่ ก็คือถ้าเราบีบไปที่พวงกุญแจแล้วนะครับ ก็จะมี ก้อน ก้อนในกระเพาะของพวงกุญแจเราปิ้นออกมานะครับ นี่ ก็แปลกดีนะครับ เดี๋ยวเราจะมาเปิดดูเลยว่าเราจะได้ตัวอะไรนะ ซองเป็น ใสๆนะ ไม่มีลายอะไรเลย หนึ่ง สอง สาม ปึ๊บ โอ้โห สีอะไรเนี่ย สีเหลืองๆ สีลาเต้หรือเปล่า ตัวนี้ชื่อว่า เดี๋ยวเราดูที่การ์ดก่อนนะ อาชีนะครับ การ์ดก็จะเหมือนบัตรนักศึกษานะ สวยนะนี่ทำมา การ์ดสวยมาก เดี๋ยวเรามาดูพวงกุญแจกันว่าเป็นยังไง หู ที่แขวนเป็นสีส้มนะครับ นี่ อ้าวติด เป็นสีส้ม แล้วก็มีตัวอักษร แล้วก็มีป้ายนะ เขียนว่า Monster นี่เป็นพลาสติกนะ มันจะมีพลาสติกเคลือบอยู่เพื่อไม่ให้เป็นรอยใช่ไหม สามารถลอกได้แล้วก่อน นี่ ลอกออกได้ สองฝั่งเลย อีกฝั่งเดี๋ยวค่อยลอกเพราะว่ามันลอกยาก แกะยากแกะเลย เรียบร้อย ต่อไปเดี๋ยวเราจะมาลองบีบ ดูนะ พร้อมยัง ฮึบ ปุ๋ยอ้าว ออกไม่สุดทำไม บรืด มันออก หนึ่งสองสาม <laughs> ต้องบีบอย่างนี้ หนึ่งสองสาม แบลด เสียงแบบแย่ๆนะ อารมณ์เหมือนดินวิทยาศาสตร์ ค่อยๆเข้าค่อยๆเข้า อันนี้ปล่อยแล้วนะไม่ได้บีบนะ ค่อยๆกลับเข้าไป ดูเข้าไปเหมือนเดิม อาชี ต่อไป เดี๋ยวจะมาเปิดตัวต่อไป ว่าจะได้ตัวอะไรนะครับ หนึ่งสองสาม โอ้โหเห็นเลย เห็นเลย สีม่วง ตัวนี้ชื่อว่าอะไร เอ้าเฮ้ย ไม่ใช่อาร์ตอะ อาร์ตหรือเปล่า เอ้า อันนี้มันเป็น secret ไม่ใช่หรอ แต่อันนี้มัน ไม่เห็นมีอะไรเลย มีแค่เนี้ย ใช่ไหมทุกคน นี่คือ secret นะ เนี่ย อ่ะ เหมือนตัวไหน เป็นตัว secret นะครับ แต่ว่า <laughs> การ์ดอ่ะ ไม่ใช่อ่ะ <laughs> การ์ดเป็น art อ่ะ ดีใจนะ แต่ก็เสียดีใจปนเสียใจยังไงไม่รู้อ่ะ <laughs> ดีใจที่ได้ตัว secret อ่ะ เพราะไม่ค่อยเห็นตัวอย่างที่ไหนเลยอ่ะ หาดูตัวอย่างไม่ค่อยได้เลย อ่ะ เรามาดูกัน พวงคุณ อันนี้สีม่วง อ่ะ มีป้ายเหมือนกัน แลนเดล อ้าวนี่ป้ายเป็นป้ายชื่อเลยนะ เพราะว่าตัวนี้ชื่อแลนเดล เดี๋ยวลองมาบีบดูว่าข้างในจะเป็นสีอะไรนะครับ 1 2 3 เป็นสีม่วงน้ำเงิน สีน้ำเงินนะ โอ้ยน่ารักอะ่ะ มีแว่นด้วย แว่นถอดได้ไหม ถอดไม่ได้นะ เย็บติดไว้ อ่ะ มาสำรวจ มีผม มีแว่น มีตา มีฟัน ฟันไม่ค่อยเรียงเท่าไหร่ อ๋อ เรียง มีหางไหม ไม่มี สำรวจเลย สำรวจเลย โอ้โห ดีใจได้ secret แต่ว่า <laughs> ป้ายไม่ใช่ สีม่วงเหมือนกันแต่ไม่ใช่ เอาละครับ สำหรับวันนี้ลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ